และสำหรับเพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องณลพบุรี อยากจะสนับสนุนช่องของเราให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นบนมุมหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ในไลน์นี้เราจะมีวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้บูชา วัตถุมงคลแท้จากวัดไม่ว่าจะเป็นพระใหม่ พระกระแส หรือพระเกจิที่มีวิชาอาคมต่างๆ เราก็ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านแล้ว ฝากติดตาม กดเข้าไปดู เข้าไปเลือกบูชา วัตถุมงคลที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ
จะขอแสดงพระธรรมเทศนาพารณาโวหาร การบำเพ็ญบุญพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของท่านศาสนา พุทธบริษัททุกท่านทุกคน ดำเนินความตามกระแสแห่งพระพุทธภาษิตที่ได้อัญเชิญมา เป็นนิขิตเบื้องต้นว่าปุญญเมวะโสติเคยยะนั้นเป็น อาทิซึ่งแปลใจความว่า บุคคลที่ศึกษา อยู่ในศีลในธรรม เท่านั้น เพราะบุญนั้นเป็นเครื่องนำสุขมาให้ และมีผลยืนยาว ไปถึงพึ่งพ้อง พอกพูน ทานหนึ่ง สมจริยาหนึ่ง เมตตาจิตหนึ่ง ซึ่งจะได้อธิบาย ขยายความพรรณนาให้กับพุทธศาสนิกชนญาติโยม แล้วอีกทั้งนักเรียน ที่ได้เข้าฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ เพื่อจะได้เป็นเครื่องสดับสติปัญญา อาจจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติเพื่อประพฤติปฏิบัติ ชีวิตในแต่ละวัน สมจริยธรรม ความประพฤติปฏิบัติ อันที่ดีแล้วสม่ำเสมอ เป็นบุคคลที่สำคัญ เมตตาจิตความคิดในอันที่ผูกไมตรีในมนุษย์และสัตว์ทั่วโลก ทานการให้ ปันสิ่งของตนแก่ผู้อื่นนั้น ได้แก่การ เฉลี่ยหรือช่วยเหลือ หรือสิ่งของต่างๆของตน แก่ผู้อื่นไม่ตนีทีเหนียว ถึงจะยากจนก็พอมีแบ่งปัน รู้จักการแบ่งปันซึ่งกันและกัน เมื่อการทำได้ดังนั้นจัดว่าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี แล้วเป็นผู้ที่มีสติปัญญา ในการดูแลอบรมชีวิตตัวเอง ตรงกันข้ามกับผู้ที่มีความตนี ขี้เหนียว ครอบงำจิตใจ เพราะความตนีขี้เหนียวความครอบงำจิตใจคือความโลภความอยากได้ ของผู้อื่นเอามาเป็นของตน และอีกอย่างว่าการทำบุญนั้น ยกย่องอุปมาอุปไมยไว้มากมาย บุญทานเกิดจากการใส่บาตรทำบุญ สร้างวิหารลานเจดีย์อุปถัมภ์ค้ำชุนในวัด นักเรียนน้องหนูจงจำคำพระอาจารย์ไว้ว่าการทำบุญไม่จำเป็นจะต้องทำที่วัดเท่านั้น จำคำพระอาจารย์ไว้ให้ดี การทำบุญต้องทำตั้งแต่ที่บ้านของเราเป็นต้นมา ในที่นี้คืออะไรการทำบุญก็คือหนึ่ง ตื่นเช้ามาอย่าให้พ่อแม่เราต้องปลุกต้องเรียกมาโรงเรียน เราต้องตื่นแต่เช้า ดูแลเอาใจใส่ตัวเราเอง สองไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนใจ นี่คือการทำบุญทางใจทางกาย สาม ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจ จำไว้ให้ดีนะ สี่การทำบุญคืออะไรดีต่อเพื่อนไม่รังแกซึ่งกันและกัน ห้า อย่าเอาของคนอื่นนั้นมาเป็นของตน แล้วชอบเอาของคนอื่นนั้นไปซ่อนไปแกล้งคนอื่นเขานี่เขาเรียกเป็นบาปไม่ได้เป็นบุญ ถ้าเราทำในห้าข้อนี้ได้ เราก็เป็นเด็กที่ดีได้ แต่การทำบุญ จะเอาไว้กินในเวลาตอนตายก็ต้องฝากไว้ในพระพุทธศาสนาฝากไว้กับบวรวัดวาอารามต่างๆอย่างวันนี้ที่น้องหนูทุกคนได้เข้าวัดเข้าวาอาจจะตักบาตรหรือไม่ตักบาตรแต่ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้บุญได้บุญจากอะไรจากใจ จากความคิด เพื่อเอาไปสดับสติปัญญา แล้วเอาไปดำรงชีวิตสืบต่อไป เพราะว่า ผู้ที่มีอายุมากก็จะลงหมอนนอนเสื่อตายจากกันแต่น้องหนูยังมีอายุน้อย ก็อาจจะเป็นแรงกำลังวังชาสืบต่อไปในวันข้างหน้าได้ และการบริจาคทานต่างๆก็ด้วยความมุ่งหวังผล เรามีมากเราก็ช่วยเพื่อนได้มาก เรามีน้อยเราก็ช่วยเพื่อนได้น้อย เราจงเชื่อจงช่วย เพื่อนฝูงเรา ให้พอมี แค่เท่าที่เราพอช่วยได้ เหมือนการทำบุญ ทำบุญเราจะทำมากทำน้อยเราก็ห้ามกันไม่ได้ เหมือนอย่างเด็กนักเรียนที่มาในวันนี้ เราช่วยเพื่อนฝูงกันบ้าง วันวันหนึ่งก็ช่วยได้ แต่เวลาสอบก็อย่าไปช่วย เพราะมันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน ไม่ใช่ว่าถึงเวลาสอบกลางภาคปลายภาคเราเขียนเสร็จก่อนเราเรียนเสร็จก่อนเขียนคำตอบแล้วส่งให้เพื่อนนี่ไม่ได้ ต้องตัวใครตัวมันเขาว่าการช่วยเหลือมนุษย์ซึ่งกันและกันต้องช่วยเป็นวาระ ต้องช่วยอยู่ในคุณงามความดีแล้วเราก็จะได้ดี ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนผิดเราก็ช่วยผิดเราต้องช่วยเพื่อนในทางที่ถูกที่ต้อง เพื่อนที่ผิดเราต้องว่าตามผิดเพื่อนที่ถูกเราต้องว่าตามถูก ในสองประการนั้นจึงยกย่องอุปมาอุปไมยไว้ว่าการบริจาคโดยเจาะจงเป็นประโยชน์แก่ส่วนตน การบริจาคแก่ส่วนรวมเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมการบริจาค หรือการช่วยเหลือ อนุเคราะห์ ต่างๆก็ดีการบริจาค โดยบูชาคุณก็ดีบริจาคโดยบูชาคุณในที่นี้คืออะไร บริจาคทรัพย์สินเงินทองที่เรามีให้กับพ่อแม่ คนที่เลี้ยงดูเรามาเขาเรียกว่าบริจาคด้วยบูชาคุณ แต่ถ้าบริจาคด้วยการอนุเคราะห์ก็คือการสร้างวัดสร้างวาวิหารลานเจดีย์ช่วยเหลือผู้คนตกต่ำ นี่เขาเรียกว่าการอนุเคราะห์ แต่ก็ยังมีเหตุปัจจัยต่างๆอนุเคราะห์ก็ยังมีอีกหลายหลายอย่างเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วเขาถึงบอกว่าจงพึงกระทำแก่ผู้ที่มีฐานะต่ำ หรือพอมีฐานะที่จะ ลำบากก็ได้ น้องหนูในที่นี้มีใครบ้างบ้านยากจน ก็น่าจะมีอยู่บ้าง เนาะ บ้านคนใดรวยก็พอจะมีอยู่บ้าง นี่แหละชั้นวรรณะของเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกันเขาถึงบอกว่ามนุษย์คนเราจึงเกิดมาแล้วให้รักใคร่ปรองดอง ช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันเท่าที่จะทำได้ อีกประการหนึ่งก็คือการบริจาคทานยังจำแนกได้อีกสองประการคือการบริจาคทานโดยเจาะจง การบริจาคทานโดยไม่เจาะจง เจาะจงในที่นี้คืออะไร ทำให้กับคนนั้นโดยที่เราอยากตั้งใจจะทำให้อันนี้เขาเรียกว่าการบริจาคโดยเจาะจง ถ้าการบริจาคโดยไม่เจาะจงทำไปแล้วจะให้ใครก็แล้วแต่เขาคนที่รับไป นี่เป็นอย่างนี้นะ ในสองประการนั้นการบริจาคโดยเจาะจงเป็นประโยชน์แก่ผู้รับและเห็นผลโดยไวแต่มีเขตไม่กว้างขวางเหมือนการบริจาคโดยไม่เจาะจง ทานทุกประการบุคคลพึงเลือกใช้ได้โดยสมควรแก่ฐานะและโอกาส ฐานะนุเคราะห์บ้าง โดยฐานะบูชาคุณบ้างโดยเจาะจงบ้างโดยไม่เจาะจงบ้างเมื่อได้รับการกระทำแล้วก็ย่อมเป็นอันประการอัธยาศัยของตนว่าเป็นผู้อัธยาศัยบริสุทธิ์เมื่อเราทำบุญแล้ว ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเราได้อะไร หนึ่ง ได้สติปัญญาสองได้สมาธิสามได้ข้อคิดเอาไปประพฤติปฏิบัติ ใช่ไหม แต่บางคนแล้วฟังมั่งไม่ฟังมั่งประพฤติมั่งไม่ประพฤติมั่ง อันนั้นก็ว่ากันไม่ได้ จะบังคับทุกคน ให้ทำก็ทำไม่ได้ จะบังคับทุกคนให้เดินตามกรอบที่ตีไว้ก็ทำไม่ได้ แต่จงประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณงามความดีตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมหนึ่งให้มีสติปัญญาสองให้มีศีลเป็นที่ภาวนาสาม ให้มีสมาธิเป็นที่ตั้ง เขาถึงบอกว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นของบริสุทธิ์ล้ำเลิศประเสริฐสุด เป็นยอดหัวใจของพระศาสนาเรา เมื่อมีศีล เราก็จะมีสมาธิพอมีสมาธิเมื่อการเกิดปัญหาเราก็จะได้มีสติปัญญาเอาไว้แก้ไข นี่แหละสามอย่างนี้น้องๆลูกหนูญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาจงพึงปฏิบัติไว้ว่า คิดดีทำดีได้ดี อย่าไปหวัง ว่าทำแล้วจะได้อะไร อย่าไปคิดว่าทำแล้วเราต้องได้ไอ้นั่นไอ้นี่กลับคืนมา ถ้าเราทำแล้วเราหวังเราคิด อันนั้นไม่ได้เรียกว่าบุญ บุญเป็นการที่ทำแล้วโดยสุจริตโดยไม่ยึดติดว่าเป็นของตัวตน นั่นเขาเรียกว่าเป็นบุญ แต่ถ้าทำแล้วเรายังยึดติดว่าไอ้นั่นเป็นของเราไอ้นี่เป็นของเรานั้นไม่ได้เรียกเป็นบุญเรียกเป็นอกุศลบุญ ทำแล้วให้เราเกิดเป็นบาปแก่ใจ น้องๆหนูๆวันนี้ มาเข้าวัด ก็เห็นจะมีความปิติชื่นใจ ในการอนุเคราะห์ ของครูบาอาจารย์ หรืออีกทั้งทางผอ.ที่ได้พาน้องๆหนูๆเข้ามารับฟังสติปัญญาหรือรับการเทศนาโวหาร ทุกอย่างนั้น ก็เป็นไปตามเวลา ดูแล้วเนี่ยง่วงนอน แต่ละคนกลางคืนก็เล่นเกมใช่ไหม ไม่เล่นไหม ไม่เล่นเลยนะโหเด็กดี สาธุ อ่านหนังสือวันละ1 ชั่วโมง ใช่ไหม อ่าน ROV วันละ3 ชั่วโมง อย่างนี้ก็ไม่ได้ เราเรียนเราอยู่ในการเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนไว้ก่อนวันนี้เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเรียนแล้วจะได้อะไร เรียนแล้วจบไปจะไปทำอะไร วันนี้เรายังอายุน้อยเรายังบอกไม่ได้ วันใดถ้าอายุมากขึ้นมาวันนั้นแหละจะเป็นวันที่เราคิดได้นึกได้อ๋อ ผ่านวันนั้นมาฉันน่าจะเรียนให้มากๆให้สูงๆแต่พอวันนั้นมามันก็แก้ไขไม่ได้ แต่ตอนนี้เรายังมีเวลาจงตั้งสติปัญญาอยู่ในคุณงามความดีคือการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในวันข้างหน้า เพราะน้องหนูอีกหลายคนที่จะต้องเติบโตขึ้นมา วันข้างหน้าในที่นี้ที่นั่งอยู่ในที่นี้เราก็ไม่แน่ อาจบางคนจะไปเป็นยศถาบรรดาศักดิ์เป็นตำรวจทหารก็มี ไปเป็นหมอเป็นพยาบาลก็เยอะ บางคนอาจจะรักทางธรรมอาจจะบวชเป็นเจ้าวาดแทนพระอาจารย์ก็เป็นได้ ไม่มีใครที่จะบอกเราได้ นอกจากใจและตัวตนของเรา พระอาจารย์จึงเตือนสติน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนว่าทำอะไรก็ช่างจงมีศีลสมาธิและปัญญาเป็นที่ตั้ง ยึดหลัก คุณงามความดีเป็นที่ตั้ง ตอบแทนคุณบิดามารดา คนที่มีพระคุณกับเรา อีกทั้งคุณแผ่นดินเกิดของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ วันนี้เทศนาโวหารเพื่อเป็นการสดับสติปัญญา อานิสงส์ในการเทศกาลของเข้าพรรษา ในการเจริญเทศนาโวหารทุกวันพระ ก็จะขอเตือนสติปัญญาพุทธศาสนิกชนญาติโยมทุกท่านทุกคนอีกทั้งน้องหนูทุกคนที่มาในวันนี้ จงตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีบุญทานทำเท่าที่เราพอไหว สิ่งใดที่ดีจงทำเล่งไว้ให้มากสิ่งใดที่ร้ายกาจหรือเป็นภัยก็ขอให้ละไว้ จงตั้งอยู่ในคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลสมาธิปัญญาเป็นสรณะเป็นที่ตั้ง ชีวิตเราจะได้พบเจอแต่ในคุณงามความดีตอบแทนคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ก็คือการทำความดีเป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาให้ได้มากที่สุด แล้วยึดมั่นถือมั่น จงหมั่นเร่ง เรียนภาคเพียรให้ได้มากที่สุด และเราก็จะได้พบ สิ่งสว่างหรือคุณงามความดีในวันข้างหน้า หากมีเวลาก็สวดมนต์สวดภาวนานั่งสมาธิปัญญาสดับสติปัญญาโดยพึงประพฤติปฏิบัติดูแลกายและใจของตัวเราเอง เพื่อจะได้มีสติปัญญาในการเรียนการรู้ เมื่อถึงเวลาสอบจะได้ไม่ต้องไปเหลียวซ้ายเหลียวขวาถามคนนั้นทีถามคนนี้ทีถ้าเรามีสติปัญญาสอบอะไรเราก็สอบผ่าน นี่แหละเขาถึงบอกว่าการทำบุญต้องทำแล้วต้องมีสติและปัญญามีสมาธิเป็นที่ตั้งก็ขอเตือนและขอฝากญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนแล้วอีกทั้งน้องหนูทุกคนที่มาในวันนี้จึงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญประสบแต่ความสำเร็จประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณงามความดี ยกย่องคุณงามความดีไว้เป็นที่ตั้ง แล้วก็จะประสบแต่ความสำเร็จสุขกายสุขใจตลอดไปเทศนาโวหาร พรรณนาโวหารเพื่อสดับสติปัญญา ก็เห็นแต่สมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติลงคงไว้ในเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธยังสาธุกระกโลมะเส สาธุ